วันนี้แผนที่ชีวิตมีโอกาสมาพบกับญาติโยมเช่นเคย วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมวัดอุดมชาติ บ้านอุดมชาติ ตำบลเมืองศรีไคร อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ที่น่าประทับใจก็คือที่ข้างวัดแห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ อันเป็นความสำคัญที่เมื่อครั้งหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเกี่ยวข้าว ซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ที่ชาวบ้าน และก็ชาวจังหวัดอุบลราชธานีชาวอำเภอวารินชำราบ และใกล้ที่สุดก็คือชาวบ้านอุดมชาติ ตำบลเมืองศรีไคอำเภอวารินชำราบนี้ได้รับ เพราะฉะนั้น ภาพต่างๆนั้นยังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน ภาพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยยังอยู่ในความประทับใจเรียกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ชาวบ้านเนี่ยจะมีความสุขมาก อย่างวันนี้อาตมาได้มาเยี่ยมที่วัดอุดมชาติเนี่ยได้มาพบกับท่านเจ้าวาดได้มาพบกับพระสงฆ์แล้วก็ได้มาสอบถามญาติโยมว่าสถานที่จุดไหนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเกี่ยวข้าว ตรงไหนที่เป็นจุดตรงนั้นชาวบ้านก็จะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเบิกบาน แล้วก็ได้พูดด้วยความประทับใจ ในพระราชจริยวัตรในการที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ซึ่งชาวบ้านอุดมชาติเนี่ยสืบรุ่นลูกรุ่นหลานก็คงจะได้มีการทรงจำและก็จดจำภาพบรรยากาศต่างๆ เหล่านั้นไว้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็วันนี้ก็มีประชาชนมีชาวบ้านเนี่ยเมื่อมาได้รับทราบ ท่านก็มีบ้านที่อยู่ใกล้ชิดติดท้องไร่ท้องนา แล้วที่สำคัญญาติโยมอาตมาได้สอบถามชาวบ้านว่า พันธุ์ข้าวที่นี่เนี่ยมีความสวยงามจริงๆ แล้วก็เมื่อวันที่มาเนี่ยวันที่มาบันทึกเทปวันนี้ก็คือวันที่ 4 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2561 เนี่ยเห็นบรรยากาศของไร่นา เห็นบรรยากาศของข้าวที่มีความสวยงาม ก็เรียกว่าชาวบ้านเนี่ยให้การดูแลทำนุบำรุงเกี่ยวกับเรื่องพันธุ์ข้าวนี้อย่างดี ได้ทราบว่าท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านสมควร ท่านเป็นบุคคลผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำไร่ทำนา แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องทางด้านนี้ จนกระทั่งนำพาชาวบ้านที่อยู่ในบ้านอุดมชาติเนี่ยได้ทำเกษตรกรรม แล้วก็รักษาอาชีพที่เป็นประวัติศาสตร์ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรผู้เป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่รายการแผนที่ชีวิตมีความประทับใจและก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มาเห็น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนากับญาติโยมนั้น มีความมั่นคง มีความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพึ่งพาอาศัยกันอาตมามาโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ว่าเมื่อได้มาพบกับท่านเจ้าวาดกับพระภิกษุภายในวัด แล้วก็ได้พบกับญาติโยมซึ่งอยู่แถวระแวกนี้เมื่อท่านได้ทราบว่ามีบุคคลมาเยี่ยมมาชมท้องไร่ท้องนาท่านก็เอาใจใส่ แล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยดี นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นภาพที่ทรงจำอาตมาก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีที่เราได้มีโอกาสในการสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันอันเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมาได้ทราบว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ก็เป็นเวลาถึง 11 ปีผ่านมาก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเราควรที่จะได้จดจำและก็ทรงจำไว้ขอเจริญพร